Audio Jungle.
ที่บริเวณพุทธอุทยานเพชรบุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ว่าสืบศักดิ์อิ่มวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีประชาชนทั่วไปที่สมัครผ่านเว็บไซต์โควต้าจาก สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงสมาชิกเหล่ากาชาดสมาคมแม่บ้านทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการครูนาฏศิลป์และประชาชนทั่วไปกว่า สองพันห้าร้อย คนร่วมในพิธีรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาโดยมีดรเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์กล่าวรายงานว่าจังหวัดเพชรบูรณ์จัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมที่บริเวณวัดไตรภูมิวัดโบสถ์ชนะมารและบริเวณพุทธอุทยานเพชรบุระเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดจึงได้จัดให้มีการรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาขึ้นและมีการเปิดรับสมัครผู้ที่จะรำถวายด้วยศรัทธาที่มีต่อพระพุทธมหาธรรมราชาของชาวเพชรบูรณ์ทำให้มีผู้สมัครเข้ามาเป็นจำนวนมากจากทุกเพศทุกวัยทั่วทั้งจังหวัดไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาติหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธมหาธรรมราชากล่าวนำนมัสการพระรัตนตรัยกล่าวอาราธนาศีลกล่าวคำบูชาพระพุทธมหาธรรมราชานายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นางจรณภาเอี่ยมวิจารณ์กล่าวคำบูชารำถวายซึ่งการรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชานั้นดำเนินการสามรอบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาซึ่งบรรยากาศของการรำทุกคนล้วนมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและอิ่มเอิบไปด้วยความสุขที่ได้รำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาโดยผู้ร่วมรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาทุกคนโดยผู้ร่วมรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาทุกคนได้รับเข็มกลัดเป็นที่ระลึกทั้งนี้ในช่วงที่มีการรำถวายนั้นได้มีสายฝนโปรยปลายลงมาภายในบริเวณพิธีเปรียบเสมือนการประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างความอัศจรรย์ใจแก่ผู้มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเพณีอุ้มพระดำน้ำนั้นเป็นประเพณีที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเกิดจากความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อองค์พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองคือพระพุทธมหาธรรมราชาของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า ห้าร้อย ปีโดยปีนี้ก็มาจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ พุทธอุทยานเพชรบุระและวัดโบสถ์ชนะมาร
บริเวณด้านหน้าคือถนนด้านหน้าเพราะตอนนี้เราปิดตั้งแต่หน้า
การผมว่าเป็นงานประเพณีที่พลาดไม่ได้เลยนะครับอยากจะขอเรียนประชาชนว่าการจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำเป็นตำนานแห่ง
จะมีฝ่ายจับอยู่นะครับ
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ท่านที่ลงลงทะเบียนกันเรียบร้อยก็คงนะครับคือถ้าหากว่าท่านไม่แจ้งก็จะ ห้ามเลย
ความร่วมมือ นะครับ เราจะไม่มีการเดินความงาม เห็นความศรัทธา นะครับจะเห็นได้ว่า
ท่านยังไม่ได้เอามาติดตั้งก็มาติดตั้งเลยนะครับตอนเรานะครับยิ้มเอ่อขออนุญาต
ที่รำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาในวันนี้ การรำถวายพระพุทธมหาธรรม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
พุทธมหาธรรมราชาโสทิเม
โสทิเม
โหตุ
โหตุ
ชา
ในโอกาสที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดเปิดตัวโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีและการเจรจาจับคู่ธุรกิจซึ่งเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติในเรื่องการส่งเสริมยกระดับอาชีพรายได้ด้านการท่องเที่ยวโดยมีการจับคู่ธุรกิจเจรจาธุรกิจรวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนด้านผลผลิตและแนวทางการค้าร่วมกันอาจจะนำไปสู่การขยายการค้าในอนาคตโดยในงานมีการสัมมนาในหัวข้อคนซื้ออยากได้คนขายอยากทำโดยตัวแทนกลุ่มธุรกิจเช่น ปตท เอ ไอ เอส แบรนด์ชนา ธนาคารอาคารสงเคราะห์และตัวแทนจากกลุ่มผู้ประกอบการร่วมเวทีโดยที่คุณรวิพันธ์แพ้วพันชนผู้จัดการสังกัดฝ่ายกิจการเพื่อสังคมบริษัทปตทจำกัดมหาชนมองว่าตลาดโอท็อปนวัตวิถีของเพชรบูรณ์ค่อนข้างเข้มแข็งมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนผลิตภัณฑ์หลายตัวที่ผ่านกระบวนการแปรรูปสามารถที่จะขึ้นเซียวขายได้เลยทันทีจึงน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่สินค้าของเพชรบูรณ์จะสามารถนำไปขายในสถานีบริการน้ำมันของปตท.ที่ตอนนี้เปิดพื้นที่ให้กับชุมชนเพื่อให้กลายเป็นปั๊มน้ำมันเพื่อชุมชนเต็มรูปแบบด้วยการเปิดให้ชุมชนนำสินค้าโอท็อประดับชั้นนำมาวางจำหน่ายภายในปั๊มปตท.เพื่อเป็นการสร้างยอดขายกับสินค้าโอท็อปหวังกระตุ้นยอดขายเพื่อให้นักท่องเที่ยวผู้เดินทางแวะซื้อเป็นของขวัญของฝากนอกจากนี้ทางปตท.เคยช่วยรัฐบาลในการระบายสินค้าช่วงราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำทางนี้ปตท.คาดหวังว่าความเข้มแข็งของพี่น้องชุมชนจะสามารถต่อยอดไปสู่การเป็นผู้ประกอบการตัวจริงโดยที่ปตท.ยินดีหนุนเสริมไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการตลาดการพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบบรรจุภัณฑ์การให้ความรู้ด้านต้นทุนกับผู้ประกอบการเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ทางนี้กิจกรรมงานเปิดตัวชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดจัดขึ้นวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยจะมีการแสดงจากชนชาติพันธุ์แต่ละชนเผ่าการจำหน่ายสินค้าเด่นดังการนำเสนอโปรแกรมท่องเที่ยวและบริการจากชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีกว่า สามสิบเอ็ด ชุมชนพบศิลปินดังไผ่พงศธรหญิงลีศรีจุมพลเจเน็ตเขียวพรศักดิ์ส่องแสงตลกคณะโอเลี้ยงคนหัวหมอและมิ้นท์ชลิดาดาราจากช่องสาม
ครับจากการที่ปตทลงมาในพื้นที่เนี่ยมองในเรื่องของศักยภาพของจังหวัดเพชรบูรณ์ในการที่จะ อ่านำผลิตภัณฑ์ของโอท็อปนวัตวิถีเนี่ยไปไปสู่ตลาดของปตทยังไงบ้างครับ
จริงๆตลาดของนวัตวิถีนี่นะครับของเพชรบูรณ์เนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งนะครับดูจากผลิตภัณฑ์ที่ที่นำมาแสดงวันนี้จริงๆเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนของของเพชรบูรณ์นะครับผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์ได้แปรรูปแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการขึ้นเชลฟ์ได้ถ้าเรามองว่า มีโอกาสหลายๆหลายๆรูปแบบรออยู่นะครับของชุมชนแล้วก็ สิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าเวลาวันนี้การแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับคุณภาพของสินค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราพูดกันมากนะครับแล้วก็เรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายจริงๆปตท.เนี่ยเรามีพื้นที่สถานีบริการน้ำมันนะครับที่จริงๆเราเปิดพื้นที่ช่วงนี้ให้กับชุมชนนะครับที่จะนำสินค้าของชุมชนเนี่ยวางจำหน่ายในในในปั๊มน้ำมันก็ที่ผ่านมาเราก็ช่วยในส่วนของรัฐบาลในการระบายสินค้านะครับ ช่วงราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำเนี่ยจริงๆปตท.ก็ได้ช่วยอย่างที่เราเห็นกันเรื่องข้าวเรื่องกระเทียมอย่างเงี้ยนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เราได้ช่วยเกษตรกรในในภาพนี้นะครับส่วน รายย่อยๆนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ นำสินค้าเหล่านี้วางผ่านร้านค้าประชารัฐสุขใจด้วยนะครับ
อืมครับจากอ่าในเรื่องของคุณภาพและปริมาณเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนของคุณภาพและปริมาณเนื่องจาก สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยเรามองเห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศเกษตรกรรมแล้วก็มีต้องพึ่งเรื่องฤดูกาลในการผลิตนะครับความสม่ำเสมอก็เป็นจุดหนึ่ง เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่เราจะต้องมองว่า product ตัวไหนบ้างที่ถ้าเราเชื่อมโยงสามารถเชื่อมโยงกับฤดูกาลการท่องเที่ยวได้อย่างที่อย่างที่ของเพชรบูรณ์เนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ผูกกับเรื่องของฤดูหนาวใช่ไหมครับถ้าฤดูหนาวมาปั๊บแล้วมีผลิตภัณฑ์ไหนที่จะสามารถเชื่อมโยงได้ก็จะเป็นจุดแข็งของของของจังหวัดนะครับ
ครับแล้วในส่วนของการที่ปตทจะเข้ามาหนุนเสริมให้กับอ่าพี่น้องในพื้นที่เนี่ยเราจะสนับสนุนหนุนเสริมยังไงบ้างครับ
ที่ผ่านมาทางปตท.ทำนอกจากที่เพชรบูรณ์แล้วเนี่ยหลายๆที่เราก็มีมีเข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนนะครับในเรื่องของการที่จะ ผลิตภัณฑ์เรื่องของการส่งเสริมการตลาดเราเราเอานักนักพัฒนาต่างๆเนี่ยมีมีการพัฒนา Product หรือ Packaging ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับหลายๆจุดจริงๆจริงๆมันมีหลายๆแบบนะครับทั้งเรื่องการตลาดเรื่องของการเรามีการให้ความรู้ทางด้านต้นทุนนะครับการบริหารต้นทุนการคำนวณต้นทุนยังไงนะครับเพื่อจะให้สินค้าที่เราวางจำหน่ายเนี่ยจริงๆพอวางไปแล้วไม่ใช่ว่าแพคเกจจิ้งไปราคาสูงกว่าตัวตัวผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับอยากให้ฝากกำลังใจให้กับในส่วนของพี่น้องอ่าที่ทำเรื่องของโอท็อปนวัตวิถีครับ
จริงๆวันนี้พอดีเมื่อคืนนี้ได้เดินตลาด ทางประชารัฐนะครับที่ด้านข้างนี้เองก็เห็นถึงความเข้มแข็งของพี่น้องชุมชนนะครับที่จริงๆตอนนี้เขาก้าวมาสู่ การเป็นผู้ประกอบการตัวจริงแล้วล่ะแล้วแต่ว่าระยะยาวเนี่ยก็คือเขาต้องเรียนรู้และปรับตัวนะครับที่จะแข่งขันกับกับกับธุรกิจนะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นเอาสินค้าขึ้นเชลฟ์แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแต้มต่อถ้าเกิด เราซื้อเราผู้บริโภคซื้อด้วยความสงสารอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ยั่งยืนจริงๆนะครับ
Gillette Blue ทู พร้อมแถบ Lubra Strip ที่โกนได้เรียบลื่นเมื่อสัมผัสน้ำและให้การโกนที่เรียบเนียน ซื้อ Gillette Blue ทู วันนี้
Aerox New Look สปอร์ตแรงเต็มสมรรถนะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก Yamaha Aerox
รู้ไหม ประเทศไทยยุค สี่จุดศูนย์ กำลังจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปยังไง ถ้านึกภาพไม่ออก ลองดูนี่ นี่คือภาพปัจจุบันของลุงไสว ชาวนาธรรมดาธรรมดาจากมหาสารคาม อ่ะ และนี่คือลุงไสวในอนาคต แทบไม่ต่างเลยใช่ไหมครับ อืม แต่ดูดีๆสิครับ เริ่มเห็นความต่างแล้วใช่ไหมครับ รับออเดอร์ผ่านแอปในมือถือ โอ้โห ล้ำ เอ้า แล้วนี่ลุงทำอะไรอีกล่ะ
สั่งทีมปฏิบัติการทางอากาศอยู่
บละ สั่งให้โดรนทำงานแทนคน ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งต้นทุน ล้ำไปอีก เอ้า บินไปไหนแล้วล่ะลุง
ขึ้นไป survey ให้ทั่วทั้งนาข้าวเพื่อเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ร่วมกับดาวเทียมที่อยู่สูงถึงชั้นเอ็กโซเฟียร์ แปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรจากพื้นโลก และเรายังติดตั้งกล้อง multispectrum บนตัวโดรนเพื่อคาดการณ์ผลผลิตล่วงหน้า แค่นั้นไม่พอ เราใช้ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things เพื่อบอกค่าความชื้น ปริมาณธาตุอาหารในดิน ประเภทของปุ๋ยที่ต้องใช้ และทำนายการระบาดของแมลงศัตรูพืชได้ สุดท้ายสามารถทำให้เรา estimate ผลผลิตของเราได้อย่างแม่นยำ
เฉียบ นี่แหละครับลุงไสว ตัวอย่างของคนที่พร้อมจะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับโลกยุค สี่จุดศูนย์ ดีป้า หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล พร้อมเคียงข้าง ผลักดัน และส่งเสริม ไม่ใช่แค่ลุงไสว แต่ยังมีป้าลำไย นักศึกษาสมชาย วินมอเตอร์ไซค์พิสุชาติ วิศวกรสมหวัง รวมไปถึงคุณ และอีก เจ็ดสิบ ล้านคนในประเทศนี้ โอ้โห ชิลสบาย ผลผลิตก็งอกงาม งอกเงย นะ happy สิ <laughs> ดีป้า พร้อมช่วยคุณเปลี่ยนเพื่อโอกาสชีวิตและโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง
เที่ยวบ้านซับชมพู ศึกษาศูนย์เรียนรู้มะม่วงแปลงใหญ่ ผ่อนคลายที่น้ำตก กินขนมครกชาววัง มีมนต์ขลังสุสานหอย ขึ้นชมดอยดาวบนดิน สวัสดีครับ หมู่บ้านซับชมพู เดิมทีเรียกว่าซับชมพู่ เพราะว่าบริเวณที่เรียกซับชมพู่คือ มีน้ำซับผุดขึ้นจากใต้ดิน แล้วรอบๆบริเวณน้ำซับ มีต้นชมพู่ป่าเกิดขึ้นมากมาย ชาวบ้านจึงเรียกว่าซับชมพู่ ต่อมาชาวบ้านเรียกเพี้ยนเป็นซับชมพู จนใช้มาจนทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวนรุกชาติน้ำตกซับชมพูนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แล้วยังมีการอนุรักษ์ป่าไม้และธรรมชาติอีกด้วยค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีสุสานหอย สุสานหอยซึ่งล่าสุดนี้ได้มีคนค้นพบฟอสซิลหอยดึกดำบรรพ์จึงทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วยค่ะ
ค่ะค่ะและอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือการปั่นจักรยานขึ้นบนดอยนะคะเพื่อไปชมดาวบนดินนะคะซึ่งเราจะสามารถมองเห็นทัศนียภาพได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยทีเดียวค่ะงั้นเราไปชมกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เบื้องต้นค่ะเตรียมเสนอสถานที่ดังกล่าวเข้าสู่โครงการท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีเพื่อส่งเสริมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาต่อไปค่ะ
ครับที่นี่ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้มะม่วงแปลงใหญ่ครับซึ่งจะศึกษากระบวนการผลิตตั้งแต่การปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยว แล้วก็ถึงการแปรรูปของมะม่วงคืออาจจะมีน้ำมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงกวนมะม่วงแช่อิ่มอบแห้งนะครับแล้วก็เป็นมะม่วงผลสดมะม่วงผลสดแล้วก็คือมีการส่งออกไปยังประเทศ ญี่ปุ่นเกาหลีจีนเนเธอร์แลนด์สิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียนะครับ
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาทางหลัง ใครเผลอไม่คอยระวังตุ๊กตามาทางหลังระวังจะถูกตี
บ้านซับชมพู ทำให้เราเห็นความรักในชุมชน ความเกื้อกูลและเอื้ออาทรของคนในหมู่บ้าน เห็นความสุขที่เกิดจากธรรมชาติรอบตัวเรา และรอยยิ้มของชาวบ้านที่พร้อมจะต้อนรับพวกเราอยู่เสมอ